สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมชุดใหม่ของซากุระนั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะเอ้ยเข้ามาแต่เมื่อวานวันนี้พี่มาทำคลิปนั่นเอง <laughs> มานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูว่าชุดซากุระ จะมาในโหมดแบบไหนเท่ไหมสวยไหมและที่สำคัญคือจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะผมไปเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะผม แต่ก่อนไปดูนะผมก็ฝากกันกดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคนะผมวันนี้พี่ก็มีเพชรประมาณ 1,336 เพชรนะผมมาเดี๋ยวจะดูว่ากิจกรรมซากุระ จะหมดกี่เพชรนั่นเองมา นี่เลยนะผมก็คือชุดซากุระและคาถาแยกร่างนั่นเองผมก็เข้ามาแต่วันที่ 11 มกราคมนะผมไปจนถึงวันที่ 20 มกราคมกันเลยทีเดียวนะผมถ้ามีเสียงอะไร เข้ามาในไมค์ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมาหน้าตาน้องก็ประมาณนี้เลยนะ พอกดคลิกเข้ามานะผมก็จะเป็นแบบ ให้สุ่มเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะผมมาแล้วก็กดรับสิทธิ์พิเศษไปเลยนะผม มาดูกันว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะผม 1 2 3 82% นะผมโอ้โห เข้ามาปุ๊บหน้าตาโอ้โหเหลือ269มาดูกันนะผมว่าของภายในจะมีอะไรกันบ้างอันนี้อะไรเนี่ย กล่องศพเหรอเนี่ย อันนี้เขาจะเป็นแบบ skin ice wall นะ บัตรเปลี่ยนชื่อก็มี อันนี้มัน skin ปืนอะไรวะ แป๊บนึงนะพี่ขอดูก่อน มันปืนอันไหนวะ ปืนอันนี้เหรออ๋อเป็นหมัดเหรอ อ๋อถ้าเป็นหมัดพี่ไม่มีนะ เป็นหมัดปะ ของโทเค็น น่าจะเป็นหมัดนะผมเอ้ยมาพี่ก็ซื้ออันนี้ไปแล้วกันนะผมมาแม็กไป145โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันไหนดีวะ อันนี้ปะ อันนี้คืออะไรวะอันนี้น่าจะเป็นหมัดนะ
What the fuck?
มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ซื้อได้แล้วโอ้ยซื้อได้แล้วมาซื้อไปครับผมมา ปั๊บ โอเคนะผมมาก็เปิดไปเลยแล้วกันนะผม แล้วก็สลับอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งจะเป็นอะไรวะ คาถาแยกร่าง อุตะ รอบนี้จะเป็นด้านอะไรวะ อุ๊ยโทเค็นกลาง ไม่ซื้อไม่ได้นะผมโทเค็นกลางเนี่ย มา270จัดไปโอ้โหได้มา125ตอนนี้ก็ซื้อได้นะแต่ว่าเหลือ เอาแต่ชุดก็พอนะสำหรับพี่นะ <laughs> หมดเยอะแล้วหมดเยอะแล้วเอาแต่ชุดก็พอนะ อันนี้อัพได้ยังเอ่ย สกา อุ้ยขาดไม่กี่ชิ้นเองอุ้ยพี่จะได้ท่านะ ขาดไม่กี่ชิ้นแล้ว ส่งไปเรื่อยๆนะผม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของชุดซากุระกันบ้างดีกว่านะผมมา โอเคออกมาก็ประมาณนี้แล้วกันออกชุดน้องซากุระก็สวยนะคือ ฮะ สวยจริงสวยจริง อุตะ น้องซากุระถือปืน <laughs> ปกติจะต่อยนะตอนนี้มาถือปืนซะละ ก็ไปหาจัดหาสุ่มกันได้นะผมก็กิจกรรมไปจบในวันที่เท่าไหร่นะ10ปะ น่าจะ10นะ พอใส่ปุ๊บหน้าตาน้องก็ประมาณนี้เลยนะโดยรวมพี่ว่าก็สวยนะน้องซากุระนะผม น้องคนไหนแบบว่า ไม่ชอบซากุระตรงไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะโดยรวมพี่ว่ามันก็แบบ น่าจะพอดีนะ คือแบบน้องคนไหนแบบว่าเอาไปแยกชิ้นส่วนใส่อันนี้กับอันนู้นเขาว่าไปนะผมก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผม แล้วก็น้อง คนไหนชอบไหมหรือว่าไม่ชอบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็กิจกรรมมีอีก8วันนะผมให้น้องๆเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้นั่นเองน้องคนไหน เหมาอะไรกันไปบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซใหม่สวัสดีครับผม พี่ก็รอชุดซาสึเกะอยู่นะ พี่ชอบอะซาสึเกะเนี่ย ไป